สวัสดีครับทุกท่านนะฮะเอกกี้ซียูนะฮะ นึ่งข้าวครับทุกท่านนึ่งข้าว
แล้วก็ ฝึก
อุ่นข้าวเนาะ
อุ่นข้าวจ้า
อุ่นข้าวพี่น้องอุ่น
สวัสดีค่ะ
เปิดไม่ให้ อ่ะดูคุณปุ้ยอุ่นข้าวนะฮะทุกท่าน ดิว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  ดิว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  ดิว ดิวดิว
มีเพลงประกอบด้วย
ดิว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  ฝนตกตั้งแต่กลางคืนเลย จนเช้าแล้วยังตกคือเก่าอยู่
ดีที่ตกตอนกลางคืน เนี่ยตอนนี้มันก็จะค่อยๆซาแล้ว
ใช่ไหม สายๆมาก็เริ่มไม่นี่แล้วนะ
ใช่เมื่อคืนนี่ตกหนักจริงๆดีให้มันตกกลางคืนแหละ
โอเค ตอนนี้ก็อุ่นข้าวเหนียวไว้เนาะทุกท่านเนาะนะครับเผื่อได้กิน มีข้าวเหนียวข้าวเจ้าแล้วแต่นะฮะ แล้วก็ทำ อาหาร อะไรก็ว่ากันไปเนาะเช้าๆอาจจะง่ายๆนะมีกินไข่ต้มลวกสัก5 นาทีนะ ไข่ลวกไข่ลวก
ทำไมอ่ะ
เห็นก้าวเห็นไอเห็นกัปตันปอนเขาคุยกันบอกว่าพรุ่งนี้เช้าเขาจะกินไข่ลวกกันไข่ต้มกัน เราก็จะได้คุยกับเขาได้ไงว่าเราก็กิน
ไม่ใช่อะไรใช่ไหม
<laughs> เมื่อวานเรียนก็คุยกันนะตอนกินข้าวบอกว่า
ไม่ใช่
ตอนเช้า ต้มไข่กินกันหน่อยเด้อลวกไข่กินหน่อยเนี่ย เราก็จะลวกกินไงจะได้รู้ว่า
อ๋อ
ฉันก็กินนะใครก็กินนะ <laughs> อะไรแบบนี้นะแต่จริงๆอยากกินลวกไข่ เอาลวกนะเอาสัก5 นาที ทำได้ไหมที่มันเป็นแบบ ไข่ยางมะตูมเยิ้มๆหนนะ
ได้มั้ง
งั้นอุ่นข้าวเสร็จแล้วก็เอาใส่หม้อหนึ่งครับ
อ่า แล้วก็ข้าว
จับเวลาเลยนะ
อ่า
จับเวลาเลยนะ ดูดิว่ามันจะได้แบบที่ทำไหม วิธีทำไข่ยางมะตูมอะไรนั่นนะไม่ใช่ยางมะตอยนะ ถ้ายางมะตอยนี่แข็งปักเลยนะ
<laughs> อ้าปากไม่ได้เลยใช่ไหม
<laughs> เอายางมะตูมนะ เข้าใจ โอเค ขอแค่นี้แหละเมนูเช้านี้ ส่วนที่เหลือเจ้าก็รังสรรค์ให้เด็กๆไป อะไรผักผึกอะไรก็ว่ากันไป
อืม
ผักผัดน้ำปลาอย่างที่เจ้าชอบทำนั่นก็ได้ไป
ผักน้ำปลาไม่มี
กะหล่ำ
กะหล่ำนั่นแหละผัด ให้เด็กกิน
นั่นแหละหรือว่าใส่อะไรก็ว่ากันไป
อย่างน้อยไม่ได้จิ้ม น้ำผัด
<coughs> หรือไข่จงไข่เจียวอะไรก็ว่ากันไป ก็ประมาณนี้ฮะเช้านี้ก็นึ่งข้าว <coughs> เดี๋ยวผมก็จะเดินทาง ไปไหนสักที่หนึ่งเนี่ย เดี๋ยวทุกท่านก็ มาลุ้นกันว่าเอกกี้ซียูเนี่ยจะไปไหนเนาะนะ ก็ดูฝนฟ้าคะนองอยู่ตอนนี้ทุกท่านฝนตก ไว้เจอกันที่เอกกี้ซียูตอนนี้คือกำลังจะเดินทางไปแล้วนะฮะ แบ่งงานกันเช้าๆให้ปุ้ยอยู่บ้านอยู่ครัวเอกกี้จะไปข้างนอก แล้วเราพบกันที่หน้างาน เฮ้ย ที่ข้างนอกนะฮะ คลิปนี้ สวัสดีครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง ไปไป ไป
สวัสดีค่ะ
ไป โอเค นี่นะฮะทุกท่าน ปื้อ จุไฟพี่น้อง สุกรับ รอสุกอย่างเดียวแล้วทีนี้ เอ้ย โอเค สวัสดีครับ